สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีเด็ดบอกต่อกันอีกเช่นเคยประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2567 FC ท่านใดที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลแบบมาตรฐานอยู่ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางสปอนเซอร์ของอิงดาวมีสิ่งดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลทีมรัก หูฟังบลูทูธแบบไร้สาย แค่เพียงทักเข้ามาพูดคุยเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวได้เลยนะคะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้นะคะสำหรับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป3วิเคราะห์บอลวันนี้อิงดาวก็จัดเด็ดๆไว้ให้ทั้งหมด3คู่นะโดยทั้ง3คู่ในวันนี้ก็จะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะคะก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์3คู่ที่อิงดาวยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดบอกต่อช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วเนาะอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะในคู่แรกค่ะก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านนะคะอย่างสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพบกับทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างออสเตรียนะคะคู่นี้เตะกันที่สนามนะคะคีบันปาร์คนะคะเวลา 4:59 หรือว่า 5 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเรานะความได้เปรียบนะคะของทั้ง2ทีมนี้ถ้าดูจากผลงานโดยภาพรวมของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้มากกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างออสเตรียอยู่ถึง 4 นัดกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีมนี้ถ้าดูจากนะคะผลงานของทั้งคู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันเพราะว่าเกมนอกบ้านของทางด้านทีมเยือนอย่างออสเตรียก็ทำผลงานได้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่นะส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างที่จะทรงๆอยู่พอสมควรค่ะส่วนทางด้านราคานะคะของทั้ง2ทีมนี้นะที่เขาเปิดมาให้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างสวิตเซอร์แลนด์ค่ะที่เป็นฝ่ายนะเปิดราคามาต่อนะคะนี่เลยค่ะ ที่ราคาปปหรือว่าราคาเสมอควบราคาเสมอควบครึ่งซึ่งอิงดาวมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าเชียร์กันเลยทีเดียวค่ะถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์นะอิงดาวมองว่ายังไงนะคะทางด้านเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะสามารถเก็บ3คะแนนนะคะเข้าบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างสวิตเซอร์แลนด์ละกันค่ะสำหรับคู่แรกของเราเนาะนี่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรานะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2ค่ะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างฮังการีนะคะพบกับทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างอิสราเอลค่ะคู่นี้เตะกันที่สนามนันยาไดนะคะสตาดิโอนะเวลา 4:59 หรือว่า 5 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเรานะคะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะของทั้ง2ทีมนี้นะคะที่เคยเจอกันมา2นัดนะก็เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างอิสราเอลที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงกว่าแต่ในการเจอกันของทั้งคู่เจอกันมาค่อนข้างที่จะนานนมมากกันเลยทีเดียวค่ะส่วนนะคะฟอร์มการเล่นนะคะของทั้ง2ทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมนอกบ้านนะก็ถือว่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮังการีที่สามารถทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างอิสราเอลเพราะว่าฟอร์มในช่วงหลังถือว่าค่อนข้างที่จะเข้าฝักกันเลยทีเดียวค่ะส่วนทางด้านนะคะราคาค่ะของคู่นี้นะที่เขาเปิดมาให้นะเขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างฮังการีค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดราคามาต่อนะคะนี่เลยค่ะที่ราคา1ลูกซึ่งอิงดาวมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าเชียร์กันเลยทีเดียว ยังไงนะคะคู่ที่2นี้ถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์นะก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างฮังการีนะคะที่น่าจะสามารถเก็บชัยชนะนะคะเข้าบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะขั้นต่ำ2ประตูมีแน่เตรียมลุ้นประตูที่3กันได้เลยสำหรับคู่ที่2นี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปวิเคราะห์กันที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ คู่สุดท้ายค่ะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างสวีเดนนะคะพบกับทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเซอร์เบียค่ะคู่นี้เตะกันที่สนามนะเฟสอารีนานะคะเวลา 4:59 หรือว่า 5 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมา3นัดล่าสุดนะก็เป็นทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างเซอร์เบียที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะเก็บชัยชนะได้มากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างสวีเดนถึง2นัดกันเลยทีเดียวค่ะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะคะและนอกบ้านของทั้ง2ทีมนี้ถ้าดูจากผลงานโดยภาพรวมแล้วก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านค่ะอย่างสวีเดนนะคะเกมในบ้านของเขาทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซอร์เบียก็ถือว่าเกมนอกบ้านยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันค่ะส่วนทางด้านราคานะคะของทั้ง2ทีมนี้นะคะณตอนนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างสวีเดนที่เป็นฝ่ายเปิดราคามาต่อที่ราคาเสมอกับราคาปปหรือว่าราคาเสมอควบครึ่งซึ่งมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าเชียร์ได้ทั้ง2ราคากันเลยทีเดียวค่ะยังไงนะคะเกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างสวีเดนก็น่าจะสามารถทำผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเซอร์เบียค่ะอิงดาวมองว่ายังไงเกมนี้เจ้าบ้านอย่างสวีเดนก็น่าจะสามารถนะคะเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่สุดท้ายขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสวีเดนเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่า 3 คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะ อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ3คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะคะคู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างฮังการีแล้วก็คู่สุดท้ายอิงดาวก็ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสวีเดนค่ะสำหรับวันนี้นะอิงดาวก็จัดทีเด็ดฟุตบอลเต็งสเต็ปไว้ให้ทั้งหมด3คู่กันแล้วนะถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยส่วนสมาชิก FC ท่านใดที่สนใจอยากร่วมสนุกรับเสื้อฟุตบอลทีมรักหูฟังบลูทูธแบบไร้สายหรือจะเข้ากลุ่ม VIP ของอิงดาวก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่อิงดาวจะได้มาคัดทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป3วิเคราะห์บอลให้ในวันนี้สำหรับสมาชิก FC นะคะที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปอิงดาวก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ